กิ๊กจึงรีบลุกออกจากเตียง พร้อมกับไปเปิดประตูด้วยความงัวเงีย แต่พอเปิดประตูออกไป กลับไม่พบใครอยู่ตรงนั้นเลย เรื่องราวที่เกิดขึ้นกับซีและกิ๊กนั้น เกิดขึ้นในช่วงที่ทั้งคู่เข้าเรียนปีหนึ่งใหม่ๆ โดยซีและกิ๊กเรียนที่โรงเรียนเดียวกัน ตั้งแต่มัธยมต้นจนถึงมัธยมปลาย จึงทำให้สนิทชิดเชื้อกันเป็นอย่างมาก จนกระทั่งเข้ามหาวิทยาลัย ก็มีโอกาสได้เรียนที่เดียวกัน ต่างกันเพียงแค่คณะและสาขาก็เท่านั้น ด้วยเหตุนี้จึงทำให้ทั้งสองสาวตัดสินใจที่จะมาเป็นรูมเมทกัน เพราะว่าการเดินทางไปกลับจากบ้านค่อนข้างจะใช้เวลาพอสมควร ซึ่งการเช่าหออยู่จึงเป็นการตอบโจทย์ที่ดีที่สุดสำหรับการเรียนมหาวิทยาลัยในปีแรก หอที่ทั้งสองเช่าอยู่นั้น อยู่ไม่ไกลจากมหาวิทยาลัยมากนัก เพราะเพียงแค่เดินข้ามถนน และเดินต่อไปอีกนิดหนึ่ง ก็ถึงประตูทางเข้ามหาวิทยาลัยแล้ว ด้วยเหตุนี้เวลาไปเรียนทีไร ซีและกิ๊กมักจะไปแบบฉิวเฉียดอยู่เสมอ เพราะคิดว่าหอตนเองนั้นใกล้ และสามารถเดินทางได้สะดวก ซึ่งใน1เดือนแรกที่ย้ายเข้ามาอยู่หอใหม่ๆ ทุกอย่างก็ดูปกติดี เพราะซีและกิ๊กแทบจะไม่ได้กลับบ้านเลย จึงทำให้ทั้งคู่ไม่ต้องเหงาอยู่คนเดียว แต่พอหลังจากเดือนแรกผ่านพ้นไป กิจกรรมจากรุ่นพี่ก็ค่อยๆลดลง จึงทำให้ซีและกิ๊กมีเวลาที่จะกลับบ้าน ด้วยเหตุนี้ช่วงสุดสัปดาห์ ห้อง A02 ที่ซีและกิ๊กเช่าอยู่ จึงไม่มีใครอยู่อาศัย และจะกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง ก็วันจันทร์ โดยหลังจากนั้นเพียงไม่กี่วัน ซีก็ต้องนั่งทำงานจนถึงตีสองตีสาม เพราะว่าอาจารย์สั่งงานเยอะมาก จนทำให้กิ๊กต้องนอนก่อนไปโดยปริยาย แต่ในขณะที่ซีกำลังนั่งทำงานอยู่นั้น เสียงของหล่นจากห้อง A08 ก็ดังขึ้นมา แต่ซีเองก็ตั้งใจจดจ่อกับงานที่ทำมากกว่า จึงไม่ใส่ใจกับเสียงที่ได้ยิน จนกระทั่งเซฟไฟล์งานเสร็จ ก็ต้องตกใจยกใหญ่ เมื่อคราวนี้เสียงที่ได้ยินจากห้องข้างบนนั้น มันไม่ใช่เสียงของหล่น แต่กลับเป็นเสียงเหมือนกับคนวิ่งไปมา เสียงดังตึงตัง ในตอนนั้นซีหยุดชะงักไปในทันที พร้อมกับเงี่ยหูฟังเสียงวิ่งที่ได้ยินจากห้องข้างบน แต่สุดท้ายก็พบว่า เสียงค่อยๆเงียบไปในที่สุด และเมื่อเห็นว่าไม่มีอะไรแล้ว ซีจึงรีบปิดคอมพิวเตอร์ และเตรียมตัวเข้านอน แต่ในขณะที่หัวถึงหมอน และกำลังจะเคลิบเคลิ้มหลับนั้น กลับได้ยินเสียงกระทืบเท้าดังมาจากห้องข้างบนอีก ซึ่งเสียงที่ว่า ดังจนทำให้กิ๊กตกใจตื่น พร้อมกับถามซีว่าได้ยินเหมือนกันหรือไม่ และด้วยความที่กลัวว่าเพื่อนจะหลอนไปด้วย ซีจึงรีบส่ายหน้าเป็นการปฏิเสธ จากนั้นก็ข่มตานอน จนถึงเช้าวันใหม่ จนกระทั่งเช้าวันใหม่ได้เริ่มต้นขึ้น ซีและกิ๊กก็แยกย้ายกันไปเรียนกันตามปกติ แต่พอหลังจากที่เลิกเรียนกันไปที่เรียบร้อยแล้ว กิ๊กจึงโทรมาชวนซีให้ออกไปกินชาบูด้วยกัน ซึ่งซีก็ตอบตกลงในทันที เพราะต้องการที่จะพูดคุยกับกิ๊กเกี่ยวกับเสียงจากห้องข้างบน และเมื่อทั้งคู่เดินทางมาถึงร้านชาบู พร้อมกับจัดการอาหารการกินเรียบร้อยแล้ว ซีจึงเริ่มเปิดประเด็นในทันที ว่าเมื่อคืนในขณะที่กำลังนั่งทำงานอยู่นั้น ตนเองได้ยินเสียงวิ่งไปวิ่งมาจากห้องที่อยู่ข้างบน และก่อนนอนเสียงที่ว่าก็ดังพอที่จะทำให้กิ๊กตกใจตื่น แต่ในตอนนั้นซีก็ไม่กล้าพูดออกไปตรงๆ จึงโกหกกิ๊กไป และเมื่อกิ๊กได้ยินสิ่งที่ซีพูด กิ๊กก็มีสีหน้าตกใจ แต่กิ๊กก็พยายามมองโลกในแง่ดี ว่าบางทีซีอาจจะเครียดเรื่องงานจนเกินไป และทำให้คิดมากไปเอง และหลังจากนั้นทั้งคู่ก็เปลี่ยนประเด็นพูดคุยกัน จนลืมเรื่องนี้กันไปหมดแล้ว และพอถึงวันที่อาจารย์ยกคลาส ซีเลยตัดสินใจกลับไปนอนบ้าน เพราะว่าเป็นช่วงวันศุกร์พอดี จึงทำให้กิ๊กที่ยังมีเรียน และมีนัดทำงานกลุ่มกับเพื่อน ต้องนอนที่ห้องเพียงลำพัง ซึ่งในช่วงวันศุกร์ตอนเย็น หลังจากที่กิ๊กกลับมาถึงห้อง ก็รู้สึกว่าในห้องเงียบเหงากว่าเดิม เพราะปกติแล้วจะเห็นซีนั่งเล่นคอมพิวเตอร์อยู่ แต่คราวนี้ตรงโต๊ะข้างเตียงของซีกลับโล่งและว่างเปล่า ตอนนั้นกิ๊กก็ไม่ได้คิดอะไรมาก พร้อมกับนำกระเป๋าไปเก็บ และนอนเล่นอยู่บนเตียง เพราะว่าโดยปกติแล้ว เวลาเลิกเรียนในช่วงค่ำๆ กิ๊กมักจะกลับมางีบที่หออยู่เป็นประจำ และเพียงไม่นานนัก กิ๊กก็ผล็อยหลับลงไป จนกระทั่งมารู้สึกตัวอีกที ก็ตอนที่ตกใจตื่น เพราะได้ยินเสียงเคาะประตูห้อง กิ๊กจึงรีบลุกออกจากเตียง พร้อมกับไปเปิดประตูด้วยความงัวเงีย แต่พอเปิดประตูออกไป กลับไม่พบใครอยู่ตรงนั้นเลย ทั้งที่กิ๊กมั่นใจว่า ตนเองนั้นลุกออกจากเตียงไว พอๆกับเสียงที่เคาะประตูหยุดลง และถ้าหากมีคนแกล้งกิ๊กก็ต้องทันเห็นบ้าง แต่ก็กลับพบเพียงแต่ความว่างเปล่า ในตอนนั้นด้วยความที่เพิ่งตื่นมาใหม่ๆ กิ๊กจึงรีบปิดประตูห้อง แล้วเดินกลับไปนอนบนเตียงต่อ จนกระทั่งตกใจตื่นอีกที ก็ตอนที่ได้ยินเสียงนาฬิกาปลุกจากโทรศัพท์ดังขึ้น ทีนี้หลังจากตื่น และหาข้าวกินเป็นที่เรียบร้อย กิ๊กก็แชทไปคุยงานกับเพื่อน พร้อมๆกับเล่นโซเชียลไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเวลาถึงเที่ยงคืน จึงตัดสินใจเข้านอน แต่ก็กลับกลายเป็นว่านอนไม่หลับ จนทำให้ต้องนอนไถโทรศัพท์จนถึงตีสามกว่าๆซึ่งในช่วงตีสามที่กิ๊กตัดสินใจว่าจะนอนแน่ๆแล้ว อยู่ๆกิ๊กก็ต้องตาสว่างขึ้นมาอีกครั้ง เมื่อได้ยินเสียงวิ่งดังตึงตัง อยู่ตรงห้องข้างบน และจากลักษณะฝีเท้าที่ได้ยิน ก็เหมือนกับว่ากำลังวิ่งเล่นไล่กัน แต่กิ๊กก็ไม่เข้าใจว่า ใครมันจะมาบ้าวิ่งเล่นอะไรกันตอนช่วงตีสาม ที่ทุกคนในหอต่างพากันนอนหลับ ทีนี้กิ๊กจึงเก็บความสงสัยไว้ แล้วพยายามข่มตานอน จนถึงรุ่งเช้า ซึ่งเหตุการณ์ก็ปกติดี ทั้งสองคนใช้ชีวิตดำเนินไปอย่างปกติสุขทั่วไป จนกระทั่งเวลาล่วงเลยผ่านมาได้สักระยะหนึ่ง กิ๊กจึงชวนซีออกไปกินข้าวข้างนอก พร้อมกับเป็นคนเริ่มเปิดประเด็นเรื่องห้องข้างบนอีกครั้ง โดยในคราวนี้ซีมีท่าทีแปลกใจเป็นอย่างมาก เพราะเมื่อก่อนกิ๊กพยายามไม่ใส่ใจประเด็นนี้ แต่ครั้งนี้กิ๊กกลับเป็นคนเปิดประเด็นเสียเอง ซึ่งกิ๊กได้เล่าให้ซีฟังว่าในทุกๆวัน ที่อยู่จนถึงตีสาม มักจะได้ยินเสียงคนวิ่งกันไปมาตรงห้องข้างบน และบางครั้งก็มักจะตามมาด้วยเสียงลากโต๊ะ ลากเก้าอี้ พร้อมกับเสียงของหล่น และพอซีได้ยินแบบนั้นซีก็ตบเข่าไปฉาดใหญ่ พร้อมกับเสริมว่าสิ่งที่กิ๊กได้ยินนั้น ตนเองก็ได้ยินมาโดยตลอด โดยเฉพาะช่วงที่ปั่นงานจนถึงตีสาม และนอกจากเสียงดังกล่าวแล้ว มักจะได้ยินเสียงประตูเปิดปิดตรงชั้นบน แต่ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นห้อง A08 หรือว่าเป็นห้องอื่นกันแน่ แต่ที่แน่ๆ ก็คือว่าตั้งแต่ย้ายเข้ามาอยู่หอนี้ ก็ยังไม่เคยเจอเจ้าของห้อง A08 เลยแม้แต่นิดเดียว ดังนั้นซีและกิ๊กจึงตัดสินใจว่าจะอยู่รอจนถึงตีสาม แล้วลองออกไปดูว่าเสียงเปิดประตูที่ได้ยินนั้น ใช่เสียงจากห้อง A08 หรือไม่ เพราะถ้าหากใช่ คงจะต้องเขียนจดหมายหรือแจ้งให้ลุงที่ดูแลหอพักทราบว่าห้อง A08 ส่งเสียงดังรบกวนผู้อาศัยห้องอื่นๆ กระทั่งหน้าปัดนาฬิกาที่ติดตรงฝาผนัง บ่งบอกว่าใกล้ตีสามเข้ามาทุกที ซีและกิ๊กจึงตั้งใจเงี่ยหูฟังเป็นพิเศษ และเพียงไม่นานนัก เสียงที่ได้ยินทุกๆช่วงตีสามก็ดังขึ้นมา โดยลำดับแรกนั้นเป็นเสียงวิ่งไปวิ่งมา ตามมาด้วยเสียงลากเก้าอี้พร้อมกับเสียงของหล่น พอได้ยินแบบนั้น ซีและกิ๊กจึงพากันเปิดประตูห้องออกไป พร้อมกับเงยหน้าดูตรงทางขึ้นบันได เพราะว่าห้อง A08 อยู่ตรงกับบันไดทางขึ้นพอดีพอดี และสิ่งที่ทั้งสองสาวเห็นถัดมาก็คือ ประตูห้องที่ค่อยๆถูกเปิดออก ราวกับว่าอีกสักพักเจ้าของห้องจะเดินออกจากห้องมา แต่พอผ่านไปราวๆ3 นาที ประตูบานสีขาวก็ถูกเปิดทิ้งไว้อย่างนั้น เหมือนกับเชิญชวนให้ผู้ที่พบเห็นเข้าไปสำรวจเสียมากกว่า ในตอนนั้นซีและกิ๊กจึงหันหน้ามามองกัน เพราะตัดสินใจไม่ได้ว่าจะทำอย่างไรต่อไป แต่สุดท้ายซีก็รวบรวมความกล้า พร้อมกับชวนกิ๊กขึ้นไปดูข้างบน และไม่นานนัก ทั้งคู่ก็พากันเดินมาหยุดอยู่ตรงหน้าห้อง A08 ที่ถูกเปิดประตูเอาไว้ และจากการที่มองเข้าไปข้างใน ซีและกิ๊ก ก็พบว่าข้างในห้องนั้นมืดมาก ทีนี้ซีจึงเริ่มรู้สึกว่า มันเริ่มไม่ชอบมาพากลแล้ว จึงตัดสินใจชวนกิ๊กกลับห้อง แต่ในขณะที่ทั้งคู่กำลังจะหันหลังเพื่อเดินลงจากบันได ก็ต้องรีบหันกลับไปมองภายในห้อง เพราะอยู่ๆไฟก็ติดๆดับๆจนทำให้เห็นเด็กผู้ชายคนหนึ่ง กำลังกระโดดเล่นอยู่บนเตียง โดยหันหน้ามาทางประตู พร้อมกับยิ้มให้ซีและกิ๊ก ในตอนนั้นเองทั้งคู่จึงรีบจูงมือกันวิ่งลงกลับไปที่ห้อง และนั่งตัวสั่นจนถึงรุ่งเช้า และพอถึงตอนเช้าซีและกิ๊กก็ได้นำเรื่องที่พบเจอเมื่อคืนมาพูดคุยกันอีกครั้ง และมีความเห็นตรงกันว่า ไม่ได้ตาฝาดแน่ๆเพราะเห็นกันทั้งสองคน สุดท้ายทั้งสองสาว จึงตัดสินใจนำเรื่องที่เกิดขึ้นไปเล่าให้ลุงที่เฝ้าหอฟัง แต่พอเล่าจบ ลุงแกก็บอกแค่ว่า ห้อง A08 ว่างอยู่ แต่ไม่ได้มีประวัติอะไร พอได้ยินแบบนั้นซีและกิ๊กก็คิดว่ามันไม่น่าจะใช่แล้ว เพราะเมื่อคืนทั้งสองคน เห็นสิ่งที่ไม่ควรจะเห็น และไม่หนำซ้ำอย่างได้ยินเสียงวิ่งและเสียงของหล่นอยู่บ่อยๆซีจึงตัดสินใจไปถามห้องที่อยู่ใกล้กับห้อง A08 ก็ได้ความว่า ได้ยินบ่อยจนชินไปแล้ว เลยไม่ได้ใส่ใจอะไรมาก ซึ่งคำตอบที่ได้รับจากสมาชิกร่วมหอนั้น ก็ทำเอาซีและกิ๊กไปไม่เป็น เพราะไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรต่อไป ครั้นจะย้ายออกก็ยังไม่ครบสัญญา บวกกับทำเลอยู่ใกล้มหาวิทยาลัย ทำให้เดินทางสะดวก จนสุดท้ายทั้งคู่ ก็หาทางออกได้ โดยการนำของมาไหว้เจ้าที่เจ้าทาง พร้อมกับทำบุญอุทิศส่วนกุศล ให้กับสิ่งที่อยู่ในห้อง A08 และจากนั้นไม่นาน ซีก็ฝันว่า มีเด็กมาชี้เลขให้2ตัว ซีจึงนำไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ปรากฏว่าตนเองถูก2ตัวท้าย ซีและกิ๊กจึงกลับไปทำบุญให้เด็กผู้ชายคนนั้นอีก และหลังจากนั้นมา ทั้งคู่ก็ไม่ได้ยินเสียงที่ทำให้รู้สึกหวาดผวาอีกเลย